สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้นะครับหงมู่ไทยแลนด์เราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอบ้านด่านลานหอยนะครับตำบลอะไรนะฮะตำบล
ตำบลตลิ่งชันค่ะ
ตำบลตลิ่งชันอยู่กับไม้ฮวงหัวลี่ไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนนะครับเจ้าของสวนชื่ออะไรนะฮะตัวนี้
โกศลคำดีค่ะ
นายโกศลคำ
คุณโกศลคำดีนะครับท่านผู้ชมครับคุณโกศลเนี่ยปลูกไปเนี่ยเยอะนะสวยงามมากท่านผู้ชมดูสิเนี่ยโอ้โหแบบแถวเป็นทิวเป็นแถวขนาดนี้ไม่น่าเชื่อนะครับว่าที่บ้านด่านลานหอยนี่ก็จะมีแปลงที่สวยขนาดนี้ฝั่งนู้นก็ใช่นะฮะฝั่งนู้นนี่ของของใครครับ
ของคุณ
ของของพี่สาวเขา
เพชรปานีคำดีค่ะ
เพชรปานีคำดี
อ๋อก็เป็นพี่พี่น้องกัน
พี่สาว
พี่สาว
ค่ะเป็นพี่
เป็นพี่น้องกันเนาะ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นเป็นไม้ฮวงหัวลี่อายุกี่ปีครับตัวนี้
อันนี้สามปีค่ะ
อันนี้
อันนี้อายุสามปี
สามปีค่ะ
จะสามปีแล้ว
จะสามปีค่ะ
สาม
หกสี่อ่ะ
สองปีกว่าแล้ว
หก
ปี
ค่ะ
สี่
หกสี่
โอ้โหสวยมากนะสวยสวยนะถือว่าสวยงามมากและสม่ำเสมอมากใครเป็นคนดูแลครับเนี่ย
ไอ้
ยาย
กับเจ้าของมันแหละกับแม่เนี่ย
ต้องไทยแล้วก็แม่
โหคุณยายดูแล
ปีนี้ย้ายมาบ่ไหวมาสองครั้งนี่
ครับ
ยายเพิ่งจะมาสองครั้งเองปีนี้
โอ้โห
ย้ายไหวปีนี้
ค่ะ
ถือว่าสวยงามมากนะ
ข้างในข้างบนข้างในต้นใหญ่กว่านี้อีก
ช่วย
ครับอันนี้กี่กี่ต้นครับรวมไป
นะคะเนี่ย
ไอ้แปลงนี่เจ็ดร้อยแต่ว่า
เจ็ดร้อยต้น
เจ็ดร้อยฝั่งนู้นอีกเท่าไหร่ครับกี่ต้น
ตรงนั้นน่ะหกร้อยค่ะ
หกร้อยหกร้อยกับเจ็ดร้อยรวมแล้วก็เป็นอ่าพันสาม
พันสาม
ค่ะ
แล้วมีที่อื่นอีกไหมครับที่นี่
มีอยู่ที่ในหมู่บ้านอีก
มีไปที่หมู่บ้าน
ในบ้าน
รวมแล้วประมาณกี่ต้นฮะ
หมู่บ้านกี่ต้นยะ
อยู่ที่บ้าน
ของพี่สาวเท่าไหร่ของพี่รัฐน่ะเอาไป
แปลงหนึ่ง
ร้อยต้น
ปลูกห้า
ห้าสิบแปลงหนึ่งสามสิบ
เออร้อยใช่ไหม
ร้อยหนึ่ง
ร้อยเออลืมไปแล้ว
อ๋อ ก็เป็นประมาณพันสี่พันห้านะครับ
ปลูกรุ่นนี้นะ
ค่ะประมาณนั้นค่ะ
ประมาณนั้น
ปีหกห้า
ท่านผู้ชมครับพันห้าร้อยต้นนี่มูลค่านะครับประมาณสิบห้าล้านบาทท่านผู้ชมอันนี้ไม่ใช่น้อยๆนะแล้วก็ตัวนี้คือไม้ฮวงหัวลี่นะครับที่มาจากบริษัทหงมู่ร้อยเปอร์เซ็นต์มีใบรับรองไหมมีเอกสารไหมฮะ
มีค่ะ
มี
เนาะ
แต่ว่าอยู่บ้านไม่ได้เอามาด้วย <laughs> ไม่ได้เอามาวันเนี้ย
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แสดงว่าตัวนี้มันเป็นพยุงถูกกฎหมายนะครับมันสามารถที่จะ ขายได้ส่งออกได้จริงนะครับท่านผู้ชมตัวนี้นะครับเป็นไม้ที่ผมอยากให้เห็นนะฮะทั้งสามท่านนี่อยากให้เห็นเลย
อันนี้ กี่ปีคะเนี่ย
ตัวนี้หนึ่งกิโลกรัม
อยู่ในภาพ
อันนี้คือแก่นไม้ที่อายุสิบปี ไม้อายุสิบปีเนี่ยต้นมันจะขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสิบนิ้วประมาณนี้แล้วก็แก่นไม้ด้านในจะประมาณนี้และสีไม้ลายไม้นะครับสวยไหมฮะ
สวยค่ะ
สวยเนาะสวยทั้งสองฝั่งเลย นะเนี่ยขึ้นไปทั้งนั่นเนี่ย
เพิ่งเห็นเนื้อนะคนที่ปลูกก็ <laughs> เคยเห็นแต่ว่า
โอ้โหสุดยอดนี่เลย
ยังไม่เคยเห็น
ดูดูคลิปของพี่ประจำเลยอะ
ครับครับ อันนี้หนักไหมเอาให้ดูหนึ่งกิโลกรัม
หนักไหม
อันนี้ละห้าร้อยบาท มูลค่าห้าร้อยบาทแต่ว่าทั้งสวนนี่มันเลยเยอะไง
อันนี้กี่ปีคะเนี่ยตรงนี้
อันนี้สิบปีครับสิบปีอยู่ที่จังหวัดน่านเรา
สิบปีพอดี
ปีแรก
อัน
ปลูกแล้ว
อ๋อนี่น่าน
นี้อันนี้ทรงใหญ่
ปีแรก
ใช่ไหม
ไหมคะเนี่ย
ปีสองเฮ็ดยากอยู่นะ
อันนี้โอเคแล้วโอเคแล้ว
เพราะว่า
โอเคแล้วใช่ไหมคะ
แต่ด้านของหนูนี่ยังไม่ได้ดัดสีเท่าไหร่
โอเคเลยนี่ได้มาตรฐานเลยแหละอันนี้อายุเท่าไหร่ฮะ
สองปียังไม่ถึง
สองปี
ยังไม่ถึงสองปีเลย
ค่ะ
ยังไม่ถึงสองปีฝั่งนู้นถือว่าดีนะ
นี่เตียนรอบที่แล้วเตียนแต่ที่นี้พอฝนตกมาหญ้าขึ้นก็ยังเอาหญ้ารุ่นยังไม่ได้ก็เลยกลับ
ครับ ครับ
ว่ามันเยอะ
มาเอารอบนี้
เดี๋ยวจัดการเรื่องหญ้านะครับแล้วก็เรื่องตัดแต่งไม่มีปัญหาเพราะว่าถ้าเคยปลูกสวนนี้แล้วได้แบบนี้นี่คือจบแล้วนะฮะจบแล้วทำได้แน่นอน
ค่ะ ค่ะ
ต้นใหญ่ๆมันหักหลายต้นอยู่นะ
ค่ะ
อ๋อครับไม่เป็นไร
ถ้าไม่หักนี่ปูค่ะ
สมมุติว่ามันหักนะเดี๋ยวก็แตกขึ้นมาใหม่ใช่ไหม
นั่นน่ะอยู่ตรงนั้นน่ะสวย
ค่ะแตก
ครับสวยงามเหมือนเดิม
มากเลยน่ะตรงนั้นจะสวยมากเลยจะสวยกว่านี้อีก
ไปเดี๋ยวพาพามาดูนิดนึงฝั่งนี้ก็สวยงาม
แปลงแปลงนี้ไม่ได้ตอนจริงนะ
ยังใช่ไหมฮะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแต่งไม่เป็นไรแค่ครบปีหนึ่งก่อน
ยังอันนี้ยังไม่ได้ทำ ให้ครบปีใช่ไหมคะ
อันนี้ครบปียังครับ
ครบแล้วค่ะ
ครบปีแล้วแต่งได้นะครับแต่งแต่งจากข้างล่างขึ้นมานี่สูงประมาณหนึ่งเมตรเนี่ยผมจะบอกนะ
แต่งได้เนาะ
วิธีการอันนี้เป็นมันเป็นวิธีการปลูกที่เราไม่ต้องเราไม่ต้องดามไม้เราจะเหลือไว้ลำเดียวต้นไหนที่สมบูรณ์แข็งแรงที่สุดเอาต้นนั้นไว้อย่างอย่างตัวนี้
อย่างลำนี้ใช่ไหมคะ
ลำนี้ต้องเอาลำนี้ไว้เนี่ยลำเนี้ย
เอาลำนี้ยาวๆใช่ไหม
ค่ะ
ลำเนี้ยขึ้นมาตรงนี้เลย
ที่เหลือแต่งออกให้หมด
สุดท้ายแต่งออกให้หมดครับแต่งออกแต่ว่าเราแต่งนี่แค่ประมาณเมตรหนึ่งพอนะจากนี้
ปล่อยไว้ก่อน
ตอนนี้ปล่อยทิ้งไว้ก่อน นะเขาเขาจะยืนต้นได้ด้วยอัตโนมัติพอครบปีที่สองปุ๊บเราจะแต่งจากตัวนี้ขึ้นไปถึงสองเมตร
ค่ะ
สองเมตรสองเมตรนี่ห้ามมีกิ่งเลยปุ๊บ
นี่เฮ็ดยากลำบากเลยเนี่ย
พอปีที่สาม ก็แต่งขึ้นไปอีกสามเมตร
โอนไปโอน
อันนี้แต่งแต่เล็ก
อ่าอันนี้มันยากคือ
บัดนี้ผู้น้องชายว่าบ่บ่ต้องอันนั้นเที่
แต่งตั้งแต่สองสามเดือนแรกเลย
ไม่ต้องไม่ต้อง
ยเอาไว้ก่อนว่าซั่น
ตัว
ดัง
อ๋อปลูกไว้เลยอันนี้จะง่ายกว่าใช่ไหมคะ
นี้ง่าย อันนี้ง่ายกว่าวิธีการนี้
อันนี้ง่ายกว่า
อันนี้
ง่ายกว่า
อันนี้มันลำบากยากหลายนะ
เขาแต่งตั้งแต่ตอนที่เขาปลูก
อันนี้เขาแต่งตั้งแต่แรกไงเขา
แรกๆ
เออแต่ง
แต่งให้มันโกนขึ้นไปตั้งแต่แรกใช่ไหม
แล้วยายก็รีบไปเลยล่ะรีบออก
พอต้นโกนเนี่ยมันจะเอียงมันจะล้มซ้ายขวานะ
ดูที่ไม้ไม้ค้ำยัน
ครับ
<laughs> ดูไม้ค้ำยัน
ไม้ คือกว่าจะได้เขาเรียกว่าปลูกปั้มต้องปั้มนะฮะกว่าจะได้ขนาดนี้นี่มันไม่ได้เรื่องง่ายมันยากนะ
หนูร่วมหนูร่วมถ่าย หนูถ่ายคลิปได้ด้วยนะใช่ไหมคะ
ใช่ ได้ค่ะได้
ค่ะ
ได้ครับได้ตัวนี้นะครับนี่ผมผมจะบอกนะว่าเนี่ย ปีนี้ต้องแต่งแล้วเนี่ย
ก็เป็น
แต่งขึ้นมาประมาณเมตรหนึ่งนะครบปีปุ๊บเรียบร้อยแต่งมาเมตรเดียว ครบสองปีแต่งไปสองเมตร ครบสามปีก็แต่งสามเมตร
สวยงามนะคะ
แค่สามปีพอ
สามปีพอที่เหลือที่เหลือเขายืนต้นได้แล้วไงเขาจะโตตามเนี่ยแบบเนี้ย
นี่ไงสามปีพอดีเลย <laughs> ครบสามปี
ครบสามปีเนี่ยเนี่ยแบบ จบแล้วเนี่ยแบบนี้จบแล้วไม่ต้องทำอะไรนะฮะ
สวยสวยมากเลยใช่ไหมคะ
สวยครับสวยถือว่า โอ้นี่
โอเค
อันนี้แต่งแล้วจบเลยเนี่ยโอ้นี่สวย
แต่งปีนี้เลยใช่ไหมคะเนี่ย
นี่สวย แต่งได้แล้วนี่ แล้วแล้วแบบนี้นะครับอันนี้เราก็ตัดแต่งกิ่งเราจะขึ้นกิ่งนี้ใช่ไหม
อ๋อ
ค่ะ
จะขึ้นกิ่งนี้
เอาไว้กิ่งเดียว
เราก็ตัดแต่งขึ้นมาเลยเรียบร้อยถึงถึงประมาณนี้ตัวนี้ตัดทิ้งหมดนะครับถึงถึงประมาณนี้ อ่าเรียบร้อยก็ให้เขาโตเอง
ไปตรงนี้แล้วก็เข้าไป
พวกนี้ทิ้งไว้เลยนะฮะ
ค่ะ
ถ้าขึ้นไปข้างบนมันจะเป็นเนินเขาเขาบอกว่าเขาจะมาทำ
ถ้าเราแต่งแบบนี้แบบที่ผมบอกเนี่ยเราเราจะไม่ต้อง
ทำบ้านหลังเล็กๆคุณโกศล
เราไม่ต้องดามไม้ไง แบบนี้ปลูกแบบเวียดนามแบบเวียดนามเขาไม่ดามไม้กัน
หาตังค์มาสร้างบ้านก่อนเนี่ย
ค่ะ
นะครับ
ว่าเพราะว่า
เพชรมีคนเดียว
อืม
โอ้สวยสวย
ก็เลยแบบว่า
เนี่ยท่านผู้ชมสวยมากนะครับ
ดามได้ก็ดามตั้งแต่ต้นเล็ก
โอ้ฝั่งนี้ฝั่งนี้สวย บ้านด่านลานหอยเนี่ยเราเขาปลูกได้สวยงามท่านผู้ชมนี่แบบนี้เลย
ต้นใหญ่
สวยงามนะครับถือว่าต้นใหญ่มากวันนี้ค่ำไปนิดนึงนะฮะแสงแสงน้อยไปหน่อยเพราะว่าวันนี้เกษตรกรเยอะมากนะฮะเราไล่มาตั้งแต่ ศรีนคร
สีสำโรงสี
ศรีสำโรงสวรรคโลกทุ่งเสลี่ยม โอ้เยอะเลย
ๆสวยไหมคะทางนี้สวย
เยอะมาก สวยครับสวยก็มีสวยบ้างไม่สวยบ้าง
แล้วอย่างนี้ก็ยังดัดได้อยู่ใช่ไหมคะพี่ตุ๊ก
ที่ว่าที่ว่าต้นที่มันเล็กๆอ่ะที่เขาเอามา
นะฮะ สบายมากครับตัวนี้ได้ได้ได้เราก็เอาต้นที่แข็งแรงสมบูรณ์ที่สุด
ปลูกปลูกปีที่สองเอามาซ่อม
อย่างต้นเนี้ยนะ
เพราะว่ามันตายเขาก็เลย
ค่ะ
เอาลำใหม่นี้ไว้เลยเพราะมันตรง
ค่ะ
ตรงนี้ลำเก่าไม่เป็นไรไม่ต้องสนใจตัดเลยเนี่ย
บางต้นหักครึ่งต้นเลยเสียดายเสียดาย
ไม่ต้องสนใจขึ้นเลยอย่างนี้เลยส่วนนี้นะถ้าแต่งแต่งเป็นน่ะแต่งคล้ายๆแบบนี้ไม่ต้องค้ำเยอะจะไม่ไม่เปลืองไม้เลย
เพราะว่ามันมันเขายึดได้แล้วเนาะ
ปีหนึ่งแต่งขึ้นมาแค่เม็ดเดียวพอ
นี่นะคะเนื้อไม้
เขายึดเขายึดได้แล้วเราก็ต้องมันก็แต่งง่าย
ครับ
สวยนะจริงๆ
ขึ้น
แต่งได้แต่งได้
อะแต่งแล้วสวย
ลองลองเดินไปดูอีกแป๊บนึงค่ะ
โอ้สวยสวยสวยมาก
มาแล้ว
มาแล้วมืดหน่อยไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ไม่มืด <laughs> ไม่มืด
อ่าสวยสวยครับ
แต่ก็ยังพอมีแสงถ่ายได้อยู่ค่ะ
สุดยอดท่านผู้ชมนี่เสียดายนะถ้าเรามาแบบเช้ากว่านี้นะจะตามไปทุกสวนเลย ท่านผู้ชมนี่สวยนะครับ
สวยค่ะรังนี้เปามาก
นะสวยนะ
น้องชายดูแลอย่างดีเลย
ดินดีดินไม่ดีดีดีป่ะเนี่ยดิน
ดินดีค่ะ
ดินดินเป็นดินหุด
ไม่ใช่ดินดินอันนี้เขาเอา
อันนี้เป็นเป็นในร่อง
อ๋อเออดินแดงนะ
อันนี้ดินเอามาถมใหม่ถมทีหลังเขามาทำทาง
ดินแดงดินแดง
น้ำไหม
เขาเอาดินหินมาทำทาง
สวยเลยสวยเลย
ก็ปล่อยลงมาทางนี้แหละก็เลยเขาก็
โอ้ท่านผู้ชมนี่ใหญ่นะครับไม่ได้เล็กๆเลย
ข้างบนนะข้างบนทั้งข้างในอ่ะน้องเขาจะขุดสระเขาทำโคกหนองนาเขาก็เลยเอาดินมาถมทาง
แบบว่าใส่ ใส่มูลสัตว์รองก็คือขี้วัวนะคะใหญ่เนาะ
ใหญ่ๆครับเดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบนนิดนึง
ใส่อะไรเลยเนี่ยยังไม่ได้ลงลงอะไรเลยนะคะเนี่ย ลงแค่ปูนน้ำมันเห็นไหม
อันนี้อันนี้ทำไว้นะครับบอกเลยว่า เนี่ยถ้าเจ็ดร้อยต้นนี่ก็เจ็ดล้านนะขั้นต่ำนะครับอันนี้มันเป็นเงินมหาศาลสิบปีครับ
กี่ปีคะขายประมาณ
ค่ะ
ตัวนี้เราปลูกกี่ปีละสามปีใช่ไหม
สามปีค่ะ
ค่ะ
ถ้าสามปีก็เหลืออีกเจ็ดนะฮะเหลืออีกเจ็ด
เจ็ดปี
เนี่ยถ้า มาตรฐานประมาณนี้นะชัวร์มาตรฐานขนาดนี้ชัวร์ขายได้แน่นอน
สวยเนาะสวยจริง
ขายได้แล้วบางทีอาจจะเกินด้วยซ้ำอาจจะเกินเจ็ดล้านนะ
จะเกินใช่ไหม
อ่าเพราะว่ามันมันใหญ่มันโตกว่ามาตรฐาน โอ้เขาปลูกดูแลได้ดีฝากบอกเจ้าของสวนด้วยนะครับ
ค่ะ
สุดยอดเยี่ยม
เขายังโทรมาบอกโทรมาหาพี่
โอ้ยแบบว่า
มาแบบทำโอด้วยนะคะเนี่ยสองทุ่มสามทุ่ม
ตลอดเลยว่าไปช่วยป้าเขาไปดูด้วยเด้อ
สองทุ่มสามทุ่มนะสมสมที่เขาเหนื่อย สมที่เขาเหนื่อยละ
มารอบนี้ล่ะเขาได้พักผ่อนหน่อย
ค่ะ แต่ว่าของพี่สาวนี่เมื่อกี้นี่เตรียมแล้วแต่ว่าตอน
กลางคืนก็มา
ก็จะเหนื่อยเหนื่อยนิดนึงช่วงแรกนะตอนนี้จบจบแล้วผมว่านะ
เหนื่อยเหนื่อย ปีแรกอ่ะ ปีสองอ่ะเหนื่อยมากเลย
น่าจะไม่ต้องทำอะไรละ อ๋อ
ทำไม่ได้หยุดเลย
ยังต้องดัดอยู่
เขาบอกพี่อยู่ว่ามีสามแปลงเหรออย่างเงี้ย
จะดัดอยู่นะ
อ๋อแปลงที่สามเขาที่ว่าของ
เขาอยู่แต่ว่าท่อนบนนี่ก็สวยมากนะ
ของสรัญญา
อ๋อข้างบนนี่ก็สวยท่านผู้ชม
เพราะว่าไม้มันแบบเนื้อที่มันน้อยเนื้อที่มัน
ใบมันเยอะ ที่หน่อย
แต่ตรงนั้นถ้าอัดมากเป็นอะไรไหมคะพี่โต้ง
มันมีมันมีสอง มันมีสองรถ
ต้นไหนครับ
ตรงนั้นนะคะตรงสวนของหนูท่อนบนอ่ะ
อาร์ตด้วยล่ะ อาร์ตนะหัน
อันนั้นใส่ที
แน่น
ขาแน่น
ยิบเลย
ที
แน่น
ก็อย่างนี้ครับถ้ามันถี่เกินนะผมแนะนำว่ายังไงก็ต้องขุดออก
ค่ะ
ขุดหมายถึงว่าขุดไปปลูกที่อื่น
ค่ะ
แต่ถามว่าเสียเสียเสียไหมไม่ไม่เสียนะครับต้นโตขนาดนี้ยังขุดได้เลย แต่ว่าแต่งกิ่งก่อนนะฮะ
แต่งกิ่งก่อน
แต่งกิ่งคือเอาใบออกให้หมดนะเอาใบออกให้หมดขุดให้มันเป็นตุ่มดินน่ะอย่าให้แตก
เสียงไก่ป่ามันร้อง
อืม
ไก่ป่า
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรของของแพงสักอย่าง
มาเคลียร์ให้เร็วๆนี้หน่อยเพราะว่าฝนมันตกอ่ะเห็บมันขึ้นก็เลยไม่มีเวลามาทำอ่ะช่วงเนี้ย
ของแพงสักอย่างเนาะ
โอ้พยุงไทยพยุงไทยก็ปลูกอะฮะ
นี่พยุงไทยก็ปลูกไว้ท่อนบนมีพยุงไทยปลูก
ครับ
อันนี้ก็โอแล้ว
ปลูกป
โอ้ย
ถ้าเอาต้น
ี
สวย
ใหญ่ๆนั้นล้ม
นี่
พยุงไทยเพิ่งปลูก
เยอะๆเลย ถ้าเขาปลูกไม่ล้ม
ปีนี้ปีที่สอง
ครับ
ก็ยังสวย
เนี่ยพยุงไทย
แต่งอีกหน่อยแต่งอีกหน่อย
แล้วก็อะไรอีกอะกัมพี หลายอย่างที่ว่า เขามาแจกอะ
นี่ก็คือพี่โต้งนะคะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงนะคะ
สวยงามนะครับสวยงามมาก
มาแนะนำการวิธีปลูกไอ้ต้นพยุงนะคะ ค่ะ อันนี้คือเราปลูกจริงทำจริงนะคะ
สุดยอดครับอ้าวตรงนี้เนาะสวยงามมากก็วันนี้มาให้กำลังใจนะครับทุกท่านเนาะให้กำลังใจว่าอย่างน้อยๆบริษัทได้มาดูแลเนาะบริษัทหงมู่ที่เราส่งเสริมเนี่ยให้เกษตรกรปลูกเนี่ยเขาปลูกก็เพราะเขาดูคลิปของเรานะเขาดูเขาติดตามติดตามบริษัทหงมู่ไม่ให้ผิดหวังครับแน่นอนเรามานี่เรามาไกลแค่ไหนเราก็ไปนะครับค่ำมืดดึกดื่น
ก็ไป
ก็ไปแน่นอนวันนี้ไปนอนจังหวัดตากนะ
เหรอ
ไม่ได้จบง่ายๆนะครับวันนี้ มอบให้สุโขทัยทั้งวันตั้งแต่เช้าเย็นๆถึงขนาดนี้
แล้วที่ที่ลานหอยมีมี ตรงที่ว่าลานหอยอะวัดมีเลยมีมีด้วยเหรอปลูกพะยูง
มีกี่เจ้าคะ
โอ้หลายนะ
หลายอยู่ค่ะหลายอยู่
เยอะเยอะ
ค่ะ
เยอะเยอะเลยครับ
ถ้างั้นก็คือสมาชิกเยอะแล้วนะคะ
เยอะเยอะเลยครับผมเยอะเลยแต่ก็
ค่ะโอเค ก็คือทำให้เกษตรกรมั่นใจ
แต่ตรงนี้อะในสุดใช่ไหมลึกสุดใช่ไหม
ครับ ตัวนี้ก็ถือว่า
ลึกสุด
<laughs> ที่จริงเสียดายที่จริงถ้ามาถ้ามาแบบเร็วกว่านี้หน่อยนะเร็วกว่านี้หน่อยผมดูแล้วมันสวยไงเราถ่ายได้หลายคลิปเลย
ค่ะ
ถ่ายได้หลายคลิปถ่ายได้หลายสวนเลยไม่เป็นไรตัวนี้ทำได้ไหมครับแบบนี้ที่ผมต้องการนะแบบเนี้ย
ได้ค่ะได้แน่นอน
อันนี้รับซื้อแน่นอนแล้วมีเป็นล้านต้นก็ซื้อเป็นล้านต้นตัวนี้นะเพราะว่าคนที่ซื้อคือบริษัทหงมู่เวียดนามนะครับเขาทำมา
ค่ะ
สามสี่สิบ ปีนะฮะหงมู่เวียดนามทำมา สามสี่สิบ ปีคือซื้อขายไม้อันเนี้ย ไม่ไม่อย่างอื่นนะเอาตัวเดียวเนี่ยไม้ฮวงหัวลี่เนี่ย
อย่างเดียวอย่างเดียว
สามสี่สิบ ปีมาแล้วทุกวันนี้เขาก็ซื้อนะฮะซื้อทุกวันวันนี้ก็ซื้อพรุ่งนี้ก็ซื้อ เพราะฉะนั้นเราเราปลูกเนี่ยเราปลูกแค่นี้เนี่ยถือว่าถือว่ายังน้อยไปนะฮะคนไทยน่าจะปลูกสักร้อยล้านต้นนะมันถึงจะพอ
ตอนตอนแถวริมสระ
ที่น้อย
แล้วแล้วมันมีโครงการอีกไหม
ไปพุ่น สวย
มีครับมี
มีเรื่อยๆใช่ไหม
มีตลอดครับมีตลอด
ต้นกล้า
มีตลอดไม่มีไม่มีหยุดครับไม่มีหยุดตัวนี้นี่หมายความว่ามันยังน้อยนะในประเทศไทยนี่พูดถึงเราเห็นเนี่ยทั้งประเทศไทยที่ปลูกไปเนี่ยรวมแล้วตอนนี้อยู่ที่ประมาณสักสิบล้านต้น สิบล้านต้นนี่ยังถือว่าน้อยนะครับที่ละที่จะพอก็คือต้องต้องเป็นพันล้านต้นน่ะ ต้องขนาดนั้นเพราะว่ามันไม่ได้อย่างที่เห็นลายไม้สวยขนาดนี้เนี่ยไปทำเฟอร์นิเจอร์ทำอะไรก็สวย
อันนี้ซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะ
นะครับ ครับอันนี้มันไม่ใช่แค่ว่า
อันนี้พี่โต้งมาเองเลย
ส่งตลาดจีนนะฮะไม่ไม่ได้ส่งตลาดจีนอย่างเดียวตลาด
ค่ะ ค่ะ
ตลาดอินเดียตลาดยุโรปตลาดอเมริกาทุกอย่างมันได้หมดนะฮะใครใครก็แล้วแต่ก็ชอบไม้ลายสวยเนาะ
ค่ะ
แบบนี้แหละมันก็เลยถือว่าเป็นเป็นตลาดระดับโลกจริงๆสำหรับตัวนี้ ลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้เจอกันที่จังหวัดตากสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะที่พี่โต้งมาดูแลแล้วก็มาให้คำแนะนำกับสวน
ขอบคุณครับยินดีครับยินดี ครับยินดีครับ